Что? Роскомздрав не запретит. Simple Dimple. Simple Dimple.
เด่นเป็นไงกันบ้างคะสำหรับ 2 ใบงานที่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะเป็นการทำในแบบฝึกเล่มสีเขียวนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปเตรียมแบบฝึกเล่มสีเขียวมาเลยนะคะ วันนี้เราจะขึ้นบทเรียนใหม่นะคะ ในเรื่องของ shapes นะคะ หรือว่ารูปร่างลักษณะรูปร่างต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะมีรูปร่างอะไรบ้างค่ะคำนี้นะคะ shapes shapes ก็จะแปลว่ารูปร่างต่างๆ ค่ะนักเรียน ค่ะ ไปดูกันเลย รูปร่างแรกนะคะ ที่เราเจอก็คือ star star รูปร่างดาวค่ะ รูปดาว square square รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกระดุกกระดิก heart heart รูปหัวใจ oval oval วงรี triangle triangle รูปสามเหลี่ยม rectangle rectangle รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า circle circle วงกลม diamond diamond รูปเพชร crescent crescent รูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว arrow arrow รูปลูกศร hexagon hexagon รูปหกเหลี่ยม octagon octagon รูปแปดเหลี่ยม pentagon pentagon รูปห้าเหลี่ยม ค่ะ ถ้าได้พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูแบบฝึกกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับแบบฝึกในวันนี้นะคะ จะอยู่ในหนังสือเรียนหนังสือแบบฝึกนะคะ Say hello ค่ะ ก็ที่นักเรียนมีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็นักเรียนจะเปิดไปที่หน้านี้ได้เลยนะคะ แล้วนักเรียนจะเจอนะคะ ก็จะมีคำศัพท์ที่เขามีให้นักเรียนอยู่ มีทั้งหมดอยู่ 6 คำนั่นเองนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยนำคำศัพท์ ตรงนี้นะคะ ไปใส่ใต้ภาพให้ถูกต้องนะคะนั่นเองเนาะ ซึ่งคุณครูได้ให้ความรู้ไปแล้วเมื่อตะกี้นะคะ ก็ ให้นักเรียนทำให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ คุณครูสังเกตเห็นว่า ลายมือของนักเรียนบางคนอาจจะ อ่านยากนิดนึงนะคะ ให้นักเรียนปรับปรุงลายมือด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นการฝึกตัวเองเนาะแล้วก็เป็นการทำงานที่เรียบร้อยนะคะ พัฒนาตนเองเนาะ จะได้มีลายมือที่สวยๆอ่านง่ายนะคะ แล้วก็ เป็นทักษะที่ดีที่ติดตัวนักเรียนด้วยนะคะ ค่ะสำหรับใบงานนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย goodbye ค่ะ